สวัสดีครับร้านกรนะครับ กระเป๋าคาดอกคาดเอวนะครับ มาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมบอกขอ2 นาทีแรกนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ใน YouTube แล้วก็อยากดูสินค้าเพิ่มนะครับ ก็ไปที่ LINE นะครับ เพิ่มเพื่อนนะปกตินะครับ ก็ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ @kron นะครับ ก็ชื่อร้านเลยนะครับ @kron นะครับ มีแอดด้วยนะ ก็จะมาตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็เพิ่มเพื่อน กดแชทนะครับ พอกดแชทเสร็จนะครับ ก็กดตรง อันนี้จะเป็นแผนที่ร้านนะครับ เป็น YouTube แล้วก็เป็น Shopee นะครับ ก็ซื้อใน Shopee ก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะ อันนี้เป็นอัลบั้ม IG แล้วก็ Facebook นะครับ กดได้เลยนะครับ ปุ๊บนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เลื่อนดูสินค้านะครับ หรือถ้าหาไม่เจอนะครับ คือนี่คืออัลบั้มแยกนะ วงกลมเนี้ย เลื่อนได้เลยนะครับ เลื่อนได้เลยนะครับ กดคำว่าทั้งหมดเล็กๆนะครับ อัลบั้มแยกนะ ปุ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้เลย อัลบั้มแยกนะครับ พวกนี้คืออัลบั้มแยกทั้งหมดเลยนะ สมมุติว่ากระเป๋าคาดอก กระเป๋าสะพายข้าง กระเป๋าเป้ ผมแยกเอาไว้ให้แล้ว ง่ายๆเลย หาง่ายๆเลยสมมติสะพายข้างนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทั้งหมดคือหมดนะครับ ของแท้ผลิตรอบเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ สมมติว่าบนครับอันนี้ปึ๊บนะครับ ก็เลื่อนดูรูปนะครับ ดูรูปเพิ่ม ดูรูปไม่พอ รูปไม่ชัด ไม่ต้องขอแอดมิน เลื่อนเลยครับ YouTube ครับ กดได้เลย ปึ๊บ ร้านก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอกสาร สั่งซื้อในระบบได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อครับ กดสั่งซื้อนะครับ แล้วก็เลือกสีนะครับ แล้วกดสั่งซื้อ แล้วก็โอนเงินในระบบได้เลย ง่ายมากนะครับ เหมือน Shopee Lazada นะครับ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับ โทษทีลูกค้า อ๋อ เจอแล้ว โอเค ตัวนี้นะครับ เป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอวนะครับ มีสีดำนะครับ แล้วก็สีกรมนะครับ จะเป็นผ้าแคนวาสนะครับ เดี๋ยวผมเอาสีกรมก่อนแล้วกัน จะเป็นผ้าแคนวาสนะครับ ผ้าแคนวาสปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่เสียบ Small Talk หรือว่าสายชาร์จแบตนะครับ ก็ทะลุไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้นะครับ โลโก้จะเป็นโลโก้ตัวนูนนะครับ ตัวนี้สีขาวจะนูนขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เย็บล้อมรอบนะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังเรียบๆ ข้างหลังเรียบๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ สายเหมือนเดิมนะครับ ปรับได้ทั้งสองข้างนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาปรับได้หมดเลยนะครับ ปรับได้เยอะเลยนะครับ สีดำนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ มีที่ สายสโมท็อกหรือสายชาร์จแบต โลโก้เป็นโลโก้สีดำเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัว ผมเรียกว่าตัวดึงเชือกแล้วกัน ตัวดึงซิปตัวดึงซิปนะครับ ข้างบนจะเป็นตัวนี้ จะเป็นเหล็กตีคำว่า Converse นะครับ ข้างล่างจะเป็นโลโก้ เป็นพลาสติกนะครับ เป็นยางนิ่มๆนะครับ เป็นยางนิ่มๆนะครับ ก็มันจะเป็นแบบว่า สีดำกับสีขาวเนี่ย มันขนาดเดียวกัน แต่มันบุ๋มลุกขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะ ตัวนี้ถอดได้นะครับ ระวังหาย พอมันถอดได้ รีดเข้ามาแล้วก็ดึงขึ้นมา ก็ถอดแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมเอาสีกลมดีกว่า <coughs> ช่องแรกนะครับ ช่องแรก ช่องแรกนะครับ โล่งๆนะครับ ใส่ได้ ใส่โทรศัพท์ได้นะครับ ปกติ นะครับ สินค้าแบบนี้ขายดีนะครับ หมดเร็วนะครับ มีไม่เยอะครับ เป็น มีสีละ 40 ใบเท่านั้นเองนะครับ ช่องที่2นะครับ มี2ช่องนะ ช่องที่2นะครับ ก็โล่งๆเลยนะครับ กว้างๆ เต็มพื้นที่นะครับ เต็มยันนี่เลยนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวดูนะ นี่นิ้วผมนะ เห็นไหม นี่นิ้วผมนะครับ ก็คือสุดนี่เลยนะครับ สุดนี่เลย เหมือนกัน ด้านนี้ก็สุดนี่เลยนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ให้เก็บของได้ด้วยนะครับ คืออยู่ข้างในนะ ข้างในนะครับ จะมีซิปเพิ่มอีก1ซิปนะครับ เป็นซิปทึบ ไม่ใช่ตะข่ายนะ เป็นซิปทึบ แบบนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้ Converse นะครับ โลโก้ตรงนี้มีทุกใบนะครับ ทุกใบต้องมีนะครับ ที่เป็นของ Converse นะ แล้วก็ผ้าข้างในเนี่ย มันจะมีคำว่า Converse เล็กๆ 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 เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นเหมือนลายน้ำนะครับ เห็นไหมลูกค้าสังเกตไหม เห็นไหม เนี่ย เงาๆนะครับ มีเต็มทั้งหมดเลยนะครับ ด้านข้างหน้าก็มีด้วยนะครับ สินค้าพวกนี้ไม่มีของปลอมนะครับ ของปลอมจะมีแค่ไม่กี่แบบนะ ของปลอมจะมีแบบที่ไม่เหมือน Converse เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ปวดหัว อะไรก็ต้องถามว่าแท้ไหมปลอมไหมนะครับ คือ ลูกค้าถามมีหน้าร้านไหมอย่างนี้ดีกว่านะครับ ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าปลอมเนี่ย มันขายกัน60 บาท 70 บาทนะครับ คือแท้มันขายไม่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยว มันมืดไป โทษที <coughs> ขนาดนะครับ ขนาดนะครับก็ กว้างนะครับ กว้างนี้เลยนะครับ กว้างนะครับ กว้างนะครับ กว้าง12 นิ้วนะครับ ไม้บรรทัดหนึ่ง ไม้บรรทัดหนึ่ง นะครับ ไม้บรรทัดหนึ่ง สูงนะครับ สูงคือสูงตรงนี้นะครับ คือเนี้ยความสูงนะครับ 5.5 นิ้วนะครับ 5.5 นิ้ว ความสูงนะครับ ลึกนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นลึกข้างบนนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นแหลมนะครับ มันจะเข้ารูปตัวเอง จะเข้ารูปเรานะครับ ลึกข้างบนนะครับ ข้างบนลึก 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้ว ตรงนี้ 3 นิ้วนะครับ ก็สวยดีพวกนี้มันก็จะมี คือแบบพวกนี้มันจะมาเรื่อยๆนะครับ แต่คือมันแค่เปลี่ยนเท่านี้ เปลี่ยนโลโก้บ้าง เปลี่ยนซิปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เปลี่ยนสีบ้างอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็เล่นลายไปนะครับ ประมาณนี้ ก็ส่วนมากก็จะแบบคล้ายๆเดิม ก็เหมือนรองเท้าอ่ะ คือ เซตหนึ่งก็จะเปลี่ยนซิปตั้งบ้างอะไรพวกนี้นะครับ บางทีก็มีซิปเดียว แต่ข้างในมีช่องเพิ่มนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็รวมกันแล้วก็ 1 2 3 3 ช่องนะครับ 3 ช่อง อ่ะ ราคานะครับ 890 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนมากก็ราคานี้ลูกค้า 890 990 อยู่2ราคาเนี้ย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับลูกค้า ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ อย่าลืมไปดูที่ Line นะครับ @KRN นะ จะมีอัลบั้มเยอะเลยนะครับ ตัวไหนมีตัวไหนไม่มีจะบอกหมดเลยนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ส่งทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ แต่ร้านเปิดทุกวันนะครับ ร้านกอนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ